สวัสดีครับ เกษตรบ้านๆนะครับ วันนี้ นะครับผมพามา ดูปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพนะครับ ซึ่ง สำหรับใครที่ปลูกทุเรียนนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มของ คนปลูกทุเรียนผมคิดว่า น่าจะรู้จักน้ำหมักยี่ห้อนี้เป็นอย่างดีนะครับ เนื่องจากว่า คนว่าชาวสวนทุเรียนนะครับ จะรู้จัก น้ำหมักยี่ห้อนี้นะครับ ซึ่งน้ำหมักยี่ห้อนี้นะครับ เป็นน้ำหมักชีวภาพนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าที่ว่าได้มาจากพืชนะครับ น้ำหมักชีวภาพจากพืช ซึ่งผมก็ได้เล่น Facebook นะครับ แล้วก็ เข้าไปดูรายละเอียดในเพจของเขานะครับ ซึ่งถ้าว่าเพื่อนๆคนไหนที่ว่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ Facebook นะครับของร้านเอาไว้ให้นะครับดังนั้นว่าเพื่อนๆก็เข้าไป ทักพูดคุยสอบถามนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ได้ลอง ซื้อมาใช้นะครับ ก็ เห็น เขาใช้นะครับ เห็นชาวสวนทุเรียนใช้กันคือค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ มีชื่อเสียง นะครับในเรื่องของสวนทุเรียนนะครับ ในเพจของเขาจะมีอยู่ทั้งหมด 4 สูตรนะครับ ซึ่งผมก็เหมือนข้างบ้านผมก็ได้ปลูกเป็นพืชผักสวนครัวนะครับ เขาก็แนะนำมาให้ใช้สูตร1นะครับกับสูตร2นะครับผม ซึ่งผมก็ถามไปว่าสูตร1ช่วยในเรื่องของอะไรนะครับ สูตร2สรรพคุณมีอะไรบ้าง สูตร1นะครับ สูตร1นี้ก็คือทางเพจเขาว่าเป็นสูตรหลักนะครับ ซึ่งสูตร1เนี่ย มันจะมีธาตุอาหารนะครับ ที่พืชต้องการ พืชนะครับ ต้นพืชเนี่ยเขาจะต้องการธาตุอาหารทั้งหมด10หลักๆก็คือ16ธาตุนะครับ ซึ่งทางเพจเขาก็คือได้ ให้ ข้อมูลมาว่าสูตร1เนี่ยเขาจะใช้พืชเนี่ยมาหมักนะครับ จน มีธาตุอาหารอยู่ในสูตร1เนี่ยก็คือ16ธาตุเลยนะครับ มีทั้งหมด16ธาตุเลย ก็ อัตราการใช้นะครับก็1 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะครับ1แกลลอนนี่ก็ ขนาดบรรจุ1ลิตรนะครับ ก็สามารถผสมน้ำได้ 1,000 ลิตรนะครับ ซึ่งเป็นสูตรหลักของ ยี่ห้อเขานะครับ ก็ผมบอกชื่อยี่ห้อนะครับ เป็นชื่อยี่ห้อของมีเฮนะครับเขาใช้ชื่อว่ามีเฮน้ำหมักชีวภาพนะครับ ส่วนสูตร2นะครับ สูตร2นี้นะครับ ทางเพจเขาก็ให้รายละเอียดมาเขาบอกว่า สูตร2เนี่ยจะช่วยในเรื่องของโรคเชื้อรานะครับ ที่เกิดขึ้นกับพืชทุกชนิดนะครับ จะมีการใช้อยู่ 2 วิธีนะครับ ก็คือถ้าเป็นวิธีการป้องกันนะครับ ก็จะใช้1 ซีซีเหมือนกันนะครับ ต่อน้ำ1ลิตรนะครับ แต่ถ้าว่า สวนของใครที่เป็นโรคเชื้อราเนี่ย ที่ว่าหนักๆนะครับ เขาก็จะให้ใช้อยู่2 ซีซีนะครับ2 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะครับ ก็สามารถ ใช้รักษาโรคเชื้อรานะครับ ก็ถ้าว่าต้นไม้ของเราไม่มีโรคเชื้อรา ระบาดกำเริบนะครับ ก็ว่าใช้คู่กันนะครับ ผสมสูตร1 1 ซีซีสูตร2 1 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะครับ ก็ ฉีดไปพร้อมกันนะครับ ก็เป็นการ ให้เรียกว่าอะไร ด้วยในเรื่องของการเจริญเติบโตของต้นไม้นะครับ สูตร1นี้ สามารถใช้แทนปุ๋ยเคมีได้เลยนะครับ คือเขาแจ้งมานะครับ ก็คือใช้แทนปุ๋ยเคมีได้ ถ้าเราใช้ปุ๋ยเคมีร่วมด้วยเนี่ย จะทำให้ต้นไม้นั้น น็อกปุ๋ยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เชื่ออีกแหละนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้มาใหม่ๆเนี่ย ผมก็ฉีดตัวนี้ไปด้วยนะครับ ฉีดพ่นทางใบแล้วก็ ฉีดให้ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ทางรากนะครับ ปรากฏว่าต้นไม้นะครับ เป็นต้นมะนาว ตายเลยนะครับ ใบเหลืองร่วงแล้วก็ตายเลยนะครับ จากนั้นมาผมก็ ไม่ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ผมลองเปรียบเทียบ2ต้น อีกต้นหนึ่งก็คือผมใช้อันนี้อย่างเดียวเลยนะครับ เปิดใจเลยนะครับ เปิดใจใช้มีเฮอย่างเดียว ปรากฏว่าโอเคนะครับ ต้นเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แล้วก็ ต้นที่เป็นแคนเกอร์นะครับ แคนเกอร์โรคเชื้อราเนี่ย ผมก็ได้ ใส่ตัวเนี้ยลองนะครับ อัตราส่วนที่เขาบอกว่าวิธีการรักษาก็คือ2 ซีซีต่อน้ำ1ลิตร นะครับ ซึ่งตอนนี้อาการดีขึ้นมากนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นมะนาวที่ว่าเป็นโรคแคนเกอร์ แล้วก็ผมได้ใช้ สูตรเนี่ยสูตร2นะครับ ช่วงที่ว่าเป็นโรคเนี่ยก็คือ ช่วงที่เป็นโรคเนี่ยเขาบอกว่าใช้คู่กันนะครับ แต่ให้ ผสมสูตร2เนี่ย เยอะหน่อยนะครับ ก็คือผสมอัตราส่วนรักษาโรคเชื้อรา ส่วนสูตร1ก็ใช้ อัตราปกตินะครับ ก็คือ1 ซีซีต่อน้ำ1ลิตร ก็คือเขาห้ามใส่เกินนะครับ ใส่เกินก็เป็นผลเสียต่อต้นเหมือนกัน แต่ผมเนี่ยก็คือไม่อยากใช้เลยนะครับ อยากจะรักษาโรคเชื้อราให้หายก่อน โรคแคนเกอร์ให้หายก่อน นะครับ ผมก็ใช้สูตร2อย่างเดียวในการรักษาโรคแคนเกอร์ในมะนาว ซึ่ง ก็ฉีดพ่นนะครับทุกๆ5วันนะครับ ในการรักษาโรคแคนเกอร์ หรือว่าโรคเชื้อรา ต่างๆ ก็ฉีดทุกๆ5วันนะครับ รายละเอียดเขาก็จะเขียนอยู่ด้านหลังนะครับ ฉีดพ่นไปประมาณ 3 ครั้งนะครับ 3 รอบนะครับ อาการโรคแคนเกอร์ ดีขึ้นเลยนะครับแตกยอดใหม่นะครับโรคใบที่เป็นโรคแคนเกอร์อยู่แล้วอ่ะมันจะไม่หายนะครับมันจะร่วงนะครับมันจะแห้งแล้วก็ร่วง ส่วนมันจะมียอดนะครับ การรักษาให้ความรู้นิดนึงว่า ต้นที่ว่า เป็นโรค นะครับอันนี้ยกตัวอย่างเช่นมะนาวนะ ต้นที่ว่าเป็นโรคแคนเกอร์นะครับหรือว่าเชื้อราลงเนี่ย ทุเรียนก็เหมือนกันนะครับที่ใบที่เป็นเชื้อราเนี่ยเมื่อเราใช้ น้ำหมักอะไรก็ได้นะครับที่ว่าช่วยรักษาโรคเชื้อราเนี่ย ใบที่เป็นโรคเชื้อราอยู่แล้วนะครับมันจะไม่หายนะครับซึ่งเราจะสังเกตว่า โรคเชื้อราที่เป็นอยู่ก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะใช้ อะไรไตรโคเดอร์มาหรือว่าน้ำหมักอะไรก็ตามแต่ที่ว่าช่วยในการรักษาโรคเชื้อราเนี่ย ใบเก่าที่เป็นอยู่แล้วมันจะไม่หายนะครับจะหายหรือโรคเชื้อราจะหายหรือไม่หายให้เราไปสังเกตตรงที่ว่ายอดใหม่ที่แตกออกมานะครับถ้ายอดใหม่ที่แตกออกมานั้น ไม่มี โรคเชื้อรา ตามมานะครับหรือว่าอยู่ที่ใบนั่นคือแสดงว่า โรคเชื้อราที่อยู่ในดิน หรือว่าที่อยู่ในดินนะครับก็คือหายแล้วนะครับ ส่วน เชื้อราที่อยู่ในติดอยู่ที่ใบเป็นที่อยู่ที่ใบเก่าๆนะครับมันจะค่อยๆแห้งและก็ร่วงลงนะครับ ใบที่เป็นอยู่แล้วจะไม่หายนะครับ นะครับอันนี้คือหลายๆคนเข้าใจผิดนะครับ หลายๆคนเข้าใจผิดว่าใบที่เป็นเชื้อราแล้วเนี่ยถ้าเราฉีด ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะครับ ยาเคมีหรือปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักอะไรที่ว่าช่วยรักษาโรคเชื้อราเนี่ย ใบที่เป็นอยู่แล้วมันจะไม่หายนะครับมันจะ แห้งแล้วก็ร่วงแล้วก็มันจะมียอดนะครับแตกยอดใหม่และเราให้ไปสังเกตตรงที่ยอดใหม่นะครับว่า มีโรคเชื้อรา ติดอยู่อีกไหมนะครับ นี่ก็คือเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ ราคานะครับราคาของ มีเฮน้ำหมักชีวภาพนะครับซึ่งเขาจะมีอยู่2ขนาดนะครับ ขนาดแกลลอน1ลิตรก็คือราคา590 บาท นะครับ แล้วก็แกลลอนขนาด5ลิตรก็จะอยู่ที่ 2,000 นะครับ 2,500 บาทต่อแกลลอนนะครับ ซึ่ง ถ้าว่าเพื่อนๆนะครับท่านใดที่ว่าจะซื้อมาใช้นะครับ ผมแนะนำว่า ให้ซื้อคู่กันนะครับให้ซื้อคู่กันเลย เพราะว่าโรคเชื้อรากับพืชเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมากนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้คู่กันเนี่ยนะครับอย่างน้อยสูตร2เนี่ย มันก็ใช้ถ้าว่า เราต้นของเรายังไม่เป็นโรคเชื้อราเราก็ผสม1 ซีซีนะครับอัตราป้องกันมันก็จะเป็นการป้องกันพร้อมกับบำรุงไปในตัวพร้อมๆกันนะครับ ครับผมก็วันนี้ก็มาแนะนำนะครับผลิตภัณฑ์ แต่ว่า สำหรับคนที่ทำสวนทำไร่ใน แนวอินทรีย์นะครับ ก็ เป็นผลิตภัณฑ์น้ำหมักชีวภาพนะครับ ก็ผมได้ลองใช้มาแล้วนะครับคือผมใช้มาสักพักหนึ่งแล้วแหละนะครับอันนี้ก็คือเป็น เรียกว่า ชุดที่2นะครับผมใช้มานี่เป็นชุดที่2นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ประทับใจใน คุณภาพนะครับที่ได้ออกมาก็คือ ปุ๋ยลืมไปเลยนะครับ ฉีด2อย่างนี้อย่างเดียวนะครับปุ๋ยอะไรก็คือไม่ต้องใส่ใจลืมไปได้นะครับใช้2อย่างนี้แทนการให้ปุ๋ยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ก็มาแนะนำนะครับ ผลิตภัณฑ์ อินทรีย์นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวก็ไป ติดตามนะครับสอบถามนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ของเพจ มีเฮไว้ให้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับเกษตรบ้านๆก็ ขอฝากไว้นะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดปุ่ม Subscribe นะครับหรือว่าปุ่มติดตาม หรือว่า ใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับทักมา คอมเมนต์มานะครับสอบถามได้นะครับผม ก็ ฝากกดปุ่มติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเกษตรบ้านๆนะครับส่วนคลิปหน้านั้นผมจะมี เรื่องราวของอะไรมาฝาก เพื่อนๆนั้นฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ครับผมและนี้ผมก็จะพามาดูใบมะนาวที่ว่าเป็นโรคแคงเกอร์นะครับแล้วก็ผมได้ใช้น้ำหมักชีวภาพของมีเฮในการรักษานะครับ นี่คือร่องรอยของ แคงเกอร์นะครับนี่คือใบเก่านะครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่าใบเก่าเหล่านี้มันจะไม่หายนะครับแต่ว่าเชื้อแคงเกอร์เนี่ยได้ตายลงไปแล้วนะครับก็คือ ใบพวกนี้มันก็จะเหี่ยวนะครับแล้วก็ร่วงนะครับ นะครับ มันจะเหี่ยวแล้วก็ร่วงนะครับ ส่วนวิธีการสังเกตว่า โรคแคงเกอร์นั้นหายหรือไม่หายให้เราไปดูยอดที่มันเพิ่งแตกออกมานะครับ ซึ่งนี้ก็ มันแตกยอดมา จนยอดมันเริ่มแก่แล้วนะครับ ซึ่งต้นนี้ก็คือแคงเกอร์ลงทั้งต้นนะครับ ยอดใหม่นะครับ นี่ ข้างบนนี้ก็คือยอดใหม่นะครับแต่ว่ามันเริ่มแก่แล้วนะครับผมมาถ่ายช้าไปหน่อย นะครับใบเขียวไม่มีแคนเกอร์แล้วนะครับนี่บ่งบอกได้ว่า โรคแคนเกอร์หายแล้วนะครับแต่ว่าใบเก่าๆที่ว่าเป็นอยู่นี่ก็ จะค่อยๆร่วงนะครับ นี่นะครับยอดใหม่ นี่ยอดใหม่นะครับ นี่ ซึ่งใบยอดใหม่ก็แคนเกอร์ก็หายนะครับ นี่ก็คือเป็นสัญญาณที่ดีนะครับบ่งบอกเราว่า โรคแคนเกอร์นั้นได้หายแล้วนะครับ นี่คือยอดใหม่ทั้งนั้นนะครับ นี่คือยอดใหม่ อาจจะมีหลงเหลืออยู่บ้างนะครับ ส่วนใบที่เป็นอยู่นะครับก่อนหน้านะครับ เราเห็นว่าใต้โคนเนี่ยนะครับจะมีใบที่ว่าแห้งแล้วก็ร่วง เยอะเลยนะครับ ทุเรียนก็เหมือนกันนะครับทุเรียนมังคุดลองกองลักษณะเหมือนกันนะครับ มันจะไม่หายนะครับตรงที่เป็น นี่ครับเชื้อมันก็คือตายแล้วนะครับ ไม่เดินแล้วนะครับเชื้อมันนิ่งก็คือรอใบมันเหี่ยวแล้วก็ร่วงนะครับ นี่ครับ นะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ